รถปีใหม่รถบ้านคันนี้เลยค่ะ Yaris 1.2 Smart คันนี้บอกเลยออปชั่นดีราคาดี คันนี้เปิดตัวเพียง 479,000 ได้รถปี 23 ไปเลยนะ คันนี้ใครมองหารถบ้านแล้วก็เลขไมล์น้อยปีใหม่ล่าสุดต้องคันนี้เลย Yaris 1.2 Smart Hatchback คันนี้บอกเลยค่ะว่าคันนี้ได้กล้องมาแล้วกล้องบันทึกหน้าฟังก์ชันครบเต็มคันนี้ได้สีขาวมุกไปเลย สนใจเล็งหาอยู่ค่ะ ทักหาสโมได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะ อยากดูรถจริงต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 คันนี้อยู่ที่นี่แล้วบอกเลยว่าออปชั่นดีราคาดีคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราดูรอบคันก่อนนะ บอกเลยว่าคันนี้มาแล้ว แล้วเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเป็นปี 23 ค่ะสำหรับ Yaris 1.2 Smart หน้าเป็นปีล่าสุดโฉมล่าสุดเป็นหน้าสไตล์ตัว Hammerhead แบบนี้เลย สวยกริบเลยสนใจทักหาสโมได้เลยค่ะ เราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในมีอะไรบ้าง แต่บอกเลยนะว่าคันนี้มาครบจัดเต็มแล้วในตัวฟังก์ชันราคาดีปีใหม่ต้องคันนี้เลยห้ามพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะว่าด้านในอ่ะตัว Smart ได้อะไรมาบ้าง แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ คุ้มมาก สวยกริบรถบ้านใหม่หน่อยขนาดนี้สำหรับคันนี้เลยค่ะ ต้องเป็น Yaris 1.2 Smart ปี 23 คันนี้ราคาดีเพชรยนต์ขาย 479,000 สนใจผ่อนเดือน 7,000 กว่าบาทติดต่อสโมได้เลย เดี๋ยวมาดูด้านในกันก่อนห้ามพลาดนะคะ บอกเลยค่ะนี้เลขไมล์แล้วราคาดีมากๆเลย ดูให้จบคลิปนะคะ สำหรับคันนี้สโมบอกเลยว่าคันนี้มาครบฟังก์ชันเต็มขนาดนี้ค่ะ ด้านในได้เบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้เป็นตัว Yaris 1.2 Smart Style Hatchback คันนี้หน้าจอทัชสกรีนมาแบบนี้เลยใหม่กริบมากๆเลยค่ะ สนใจลองดูนะ คันนี้ได้ปุ่ม Push Start ด้วย ตัวกระจกค่ะออโต้1บานนะ แล้วก็ปรับพับมีมาแล้วเรียบร้อยเป็นปุ่ม Push Start เลยนะ คันนี้คือ Yaris 1.2 Smart ฟังก์ชันดี ฟังก์ชันโดม Start Stop System มีมาครบค่ะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้วางสายรับสายได้เลย เลขไมล์น้อยจริงๆ เลขไมล์ที่ 20,000 ลูกค้ารถบ้าน น้องๆ ป้ายแดงราคาดีนะ 479,000 ราคานี้คือ ได้น้องป้ายแดงหน้าจอยังไม่แกะพลาสติกเลยค่ะคันนี้บอกเลยคุ้มค่าที่สุดแล้วแอร์ออโต้ไทเกียร์บันไดแบบนี้ หน้าใหม่โฉมใหม่คันนี้ สภาพน้องๆ ป้ายแดงราคาดี 479,000 ได้ปี 23 บอกเลยค่ะคันนี้ให้ไวให้ด่วนเลย บอกเลยว่าราคาดีแล้วสโมบอกเลยนะว่าน้องๆป้ายแดงต้องคันนี้เลย ด้านหลังค่ะ เป็นเบาะหนังแล้วทั้งหมดนะ ดูดีไซน์และดูสภาพเบาะก่อน ใหม่กริบขนาดไหนเนี่ย อันนี้คือน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็มีตัวไทยที่เสียบชาร์จ อันนี้มาครบแล้วนะ ฟังก์ชันเขาดีจริงๆ คันนี้รุ่น Smart แต่ว่าฟังก์ชันมาดีก็คือปุ่ม Push Start ค่ะ กล้องมองหลังมี แล้วก็ได้เบาะหนังแล้วทั้งคันไม่ต้องไปเปลี่ยนให้วุ่นวายเลย ด้านท้ายตามสไตล์ของตัว Yaris อันนี้แผงกั้นนี้คือสามารถถอดได้นะ แล้วก็วางได้แบบนี้เลย แถมรุ่นนี้คือโดยสารได้ 5 ท่านแล้ววางสินค้าวางของได้ด้วย เบาะสามารถพับได้ค่ะเป็น 60 40 แบบนี้เลย และหลังกว้างขวางรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่นะ แต่มีอุปกรณ์ช่วยฉุกเฉินแบบนี้เลยสมมติเปิดให้ดู ก็เป็นตัวพวกชุดโฟมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าได้เดินทางต่างจังหวัดอาจจะซื้อยางอะไหล่มาใส่ได้เนาะ อันนี้ก็ฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ยางอะไหล่เพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มใส่ได้เลย ได้วันนี้ฟังก์ชันนี้ไปเลยค่ะ แล้วบอกเลยว่าดีไซน์เขาค่อนข้างดีแล้ว ไม่ต้องไปเพิ่มเติมไม่ต้องไปตกแต่งแล้ว หน้าใหม่โฉมใหม่ปีใหม่ต้องคันนี้ค่ะ ปี 23 คันนี้บอกเลยว่าใหม่กริบแล้วเบาะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแบบนี้เดิมๆมาเลย น้องป้ายแดงมากแต่ราคาดีราคาถูกกว่าป้ายแดงไปเยอะเลยนะ ราคาที่ 479,000 เลย สนใจนะคะสโมได้เลยค่ะ เรามาดูคู่มือนะ คู่มืออยู่ครบ คู่มือบุ๊กทุกอย่างอยู่ครบลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ เข้ามาแล้วแล้วเป็นเบาะหนังแล้วทั้งหมดไม่ต้องไปเปลี่ยนต่อเติม ติดฟิล์มมาแล้วติดกันสาดข้างมาหมดแล้วค่ะ รองเบ้ามือจับมีมาครบแล้วสำหรับคันนี้ Yaris 1.2 Smart โฉมใหม่ล่าสุดรถบ้านเลขไมล์อยู่ที่ 20,000 เท่านั้นเอง แล้วราคาดี 479,000 สวยขนาดนี้พลาดได้ไงคะ ติดต่อสโมด่วนได้เลยนะที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ